โลสวัสดีครับ สวัสดีเจ้าวันจันทร์วันที่สิบสามนะครับ คลิปนี้ วกไก่สองร้อยเจ็ดนะครับสาวกสองร้อยเจ็ดต้อง ต้องสนใจหน่อยครับ อันนี้ราคาไม่ถึงล้านครับราคาไม่ถึงล้าน มีต่อรองกัน อันนี้เป็นร่องร้อยเจ็ดยูโรวันครับ ร่องร้อยเจ็ดยูโรวัน เดี๋ยวเล่มเลยผมก็ แปะแปะใน YouTube เลยครับ เล่ม ทะเบียน ผมก็แปะแปะใน YouTube เลยครับเดี๋ยว น่าว่าอยู่จากรถไตนี่ รถปีไหนปีไหนก็เล่นในเล่มมันนะ สองร้อยเจ็ดยูโรวัน รถอ่า เขาไม่มีอ่านครับ ถึงเอามาตั้งใกล้ รถก็รถก็ต้องมัดตีเรก็ซ้ำกันครับ ทำมากับจนประตัน ปกติรถมันจะเป็นที่เก้าพี่ครับถึงเอามาซาซี่เป็นที่เรื่อง นี่ตำรถที่เก้าอะไรแต่อันนี้มันจะเป็นเก้าเก้ากรีมกับมันเป็นยูโรวันตัวเล็ก รถกันนี้เหล็กนู่น เหล็กโยบจะก้องเดิมเลย เขาหลังอ้างวิ่งมาอันใหญ่อยู่กับคันนี้ วิ่งมาใหญ่อยู่ จึงก็ไปเจอมา อันนั้นมาตามานจนประตันครับ ถึงวันนี้จะก้องรถเขาเล่นแบ็กกู้ทริปโลเลย ไม่มีอ่าน จุดเดียวครับมาแต่ว่า ลูกปีดิษก็กลับเด็กกันกันนี้ นี่ยูโรวันเกียร์เดิมครับเกียร์เดิมเลย เกียร์ กระแตกเกียร์เดิมครับ หัวเกียร์ก็ตั้มกับลูกกบ อันนี้ต้อง เรือเจ็ดน้อยๆกับ หัวเก่งกับป้านกับไม่ปุกไม่ได้นะหัวเก่ง ไม่ปุกไม่อะไรเลยเรียมเลยหัวเก่ง ผมก็ไม่รู้ระบบอยู่หรือ คันนี้ ปิดได้ไหมวะ โอ้ไม่โม่นะวะวันนี้ต้นโม่ออกไปแล้วนะวะ นี่ปืนครับ สีเหลืองมันจะเป็นสีครีมนี้นะครับ บอลเอ็ก คันนี้ไม่ไม่ไม่ถึงล้านครับไม่ถึงล้าน ประตูได้ปิดเหลียดไปเลย <coughs> คันนี้ราคาไม่ถึงล้านนะจ๊ะ ก็ที่ร่องไอเจ็ดเลยครับ ตัวรถมันเป็นร่องไอเจ็ด เรื่องไม่รู้ผมยกว่ากิ่งขึ้นไหมแต่เดี๋ยว ดำปุกนะครับดำปุก ดำมีปุกนะครับ ดำนี้ต้องไปนั่นเป็นกลางไหมกับเรา <coughs> แต่ราคามันน่าไปได้กับตัวไม่ถึงล้าน ราคาในวัวตั้งไว้ที่ กาวเต้นกับ กาวเต้นต่อโรง ระบบหลังอ้างได้อย่างใจได้ปกติ นี่ระบบหลักปวงใจปกตินะครับ แต่ว่าดำหน้าว่าต้องไปทำไม่ไล่ทิ้งกับดำ รถก็จอดตั้งไว้ไล่วันกันกันนี้ ตั้งอยู่ที่บ้านก็ แล้วก็ก้าวเต้นต่อร่องนะครับรถปีเต้เต้ผมรู้แล้วปีเต้เต้ รถปีเต้เต้ ดำก็ปลาแต่ปลาในกับปลาหนกเขาไม่ไม่ไม่สนใจซึ่งมันเลยเลยว่า ปุกครับ เดี๋ยวก็ยังตกดินอยู่เลยนี่ก็ปลาข้างในจากข้างในครับ ข้างนอกก็ไม่ได้มาสนใจเลยมัน แต่ถ้าว่า พูดตามหลักอะ ต้องเอาไปทำไมเม็ดดำ ดำต้องเอาไปขึ้นไหม หรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนไหมกับดำ สองร้อยเจ็ด พี ซี ซี ราคาเก้าแสนต่อรอง ศูนย์หกสาม ศูนย์หกศูนย์ ศูนย์สามแปดเก้าครับ กาวเต้นโตโรงกาวเต้นโตโรง อันนั้นเกลืองผมไม่รู้ยกวัวกินขึ้นไหมครับเดี๋ยวลองแลกก่อนคนเดียว วัวเก่งวัวเก่งไม่ไม่นักแต่ได้ครับ หมอของผมกัน สองร้อยเจ็ดนะจ๊ะ กระตรีมมันจะหัวมันจะจะโตกับตรงร้อยเจ็ด เทอร์โบมันจะอยู่ด้านใต้ ร้อยเจ็ด เครื่องมันจะเหมือนตรงไหนเร่เลย เครื่องมันตรงไหนเร่ แต่ว่า ปั๊ม ไม่เหมือนกัน ปั๊มไม่เหมือนกัน อันนี้ปั๊มจะอบ พอยกเองคนเดียวอบเลย เครื่องก็ผมไม่รู้นะว่าอย่างไรนะเพราะผมก็ ไม่เคยวิ่งรวมกันนานแล้วกับกันนี้ ไม่รู้อย่างไรกันเครื่อง อันนี้เร่งตามความเป็นจริงกับก็ไม่รู้กัน เครื่องเครื่องแต่ว่าก็ใจอ่านอยู่รถ แล้วก็ ไม่มีอ่านเขาก็เลยจอด ผลกับไม่มีกัน ผลกับไม่มีแล้วก็ไม่มีอ่าน ซึ่งเขาก็เลยจอดแล้วก็เนี่ยมาเพิ่งมาตั้งใกล้ พอเล็กนู้รถมันใจอ่านอยู่ปกติก็เขา อันนี้ลุงต้มนะครับคนรถตายครับ ลุงต้มครับคนรถตาย ผมก็ไม่รู้อย่างไรนะเครื่อง แต่ด้ามันปลุก แต่ราคากาเต้นโทรกัน ผมเหมือน ไปได้ครับไปได้ ถือว่าไม่ ไม่นั้น ปกติตัวนี้มันจะอยู่ที่ลานว่าเลยรถ แต่ว่าเครื่องนั้นเนี่ยไม่ แห้งกับแห้ง เครื่องแห้งดี ไม่ ไม่ซึมไม่ได้อยู่ กลางๆ ไม่มีรอยกลับน้ำมันเลยอยู่ ไม่มีรอยกลับ แห้งดีกับแห้งดี ผู้ช่วงหลังก็ไม่มีปัญหาเลยนะวะ ช่วงหลังไม่มีปัญหาอะไรเลยครับแต่เดี๋ยวดำกันนี่ดำอย่างเดียว น่าว่าจะเป็นดั้มอย่างเดียวครับคันนี้ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยน เดี๋ยวถ้าไปใจอ่านไม้วิ่งกว่าต้น อย่างแกนตัวล้นตัวไล่ไปได้เลยครับ หรือว่าเอาไปตอนดิน ไปตอนดินมันนะในโคลงในจ้า อย่างแกนตัวล้นตัวไล่ไปได้เลย โอเคครับคลิปนี้ สนใจก็ศูนย์หกสามศูนย์หกศูนย์ศูนย์สามแปดเก้า แต่ก็เดี๋ยวเบอร์ไม่ผมจะไปไว้ให้กับเบอร์ไม่แต่เดี๋ยว เบอร์ไม่ผมผมจะไปไว้ให้อ่า เดี๋ยว ในในอันแต่เดี๋ยวในที่เขาต้องเขียนชื่อเรื่อง เบอร์ไม่ผม ผมผมก็จำไม่ได้เบอร์ไม่ผมเบอร์เลย เพิ่งเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนจำไม่ได้ เบอร์เขาผมไม่เหลือใจละ โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายผมสวัสดีครับ